สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมินมีแบตสำรองมาแนะนำนะใครที่ชอบความจุเยอะๆแนะนำเป็นตัวนี้เลยeloop e29 จ้าตัวนี้ความจุอยู่ที่30,000มิลลิแอมนะชาร์จได้หลายรอบเลยตัวนี้มีสองสีมีสีเทาและสีดำนะคะมาดูสินค้าด้านในกันเลยจ้านี่เดี๋ยวแอดมินแกะให้ดูนะรอแป๊บนึง นี่มาดูกันเลยค่ะ ด้านในสีสวยมากสวยหรูดูแพง พกได้สบายๆเลยตัวนี้เดินทางไกลอ่ะพกตัวนี้รอดแอดมินบอกเลยนี่นะคะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะมีช่อง USB มาให้2ช่องนะเป็น fast charge แล้วก็เสียบธรรมดาแล้วก็มีช่อง Type C มีช่องไมโครนะคะตัวนี้สามารถเสียบพร้อมกันได้2เครื่องเลยสบายๆเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนี่ก็จะมีซองกำมะหยี่นะคะสีเทานี่สวยหรูดูแพงเข้ากับแบตสำรองเลยนี่จ้าเราก็ใส่เข้าไปด้านในเพื่อถนอมตัวแบตสำรองด้วยนะไม่ให้เป็นรอยแล้วเขาก็จะมีตัวสายชาร์จ Type C มาให้นะคะสำหรับใครที่ใช้ Android อยู่แล้วที่มันเป็นก้นชาร์จ Type C เนาะก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะเสียบได้เลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อสายชาร์จใหม่นะคุ้มอยู่เด้อว่าไปตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะจาก 1,290 บาทเหลือ 990 บาทเองคุ้มๆเลยจ้าดูดิได้ของตั้งเยอะเลย สนใจก็สามารถทักแอดมินมาได้นะเดี๋ยวจะทิ้งที่ติดต่อไว้นะคะทักมาได้ที่เพจสตรอว์เบอร์รี่เคสนะคะสาขาเซ็นทรัลโคราชจ้า